สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาแนะนำตัวกันนะครับ เริ่มเลย ผมชื่อนายเซฟคุณล้าน ชื่อเล่นชื่ออังอัง แต่ส่วนใหญ่เพื่อนมันจะเรียกโลนนะครับ ไม่รู้เหมือนกันทำไมเรียกโลน ตอนนี้ผมอายุ 16 ปีบริบูรณ์ ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนเวียงแหงวิทยาคม อยู่ชั้นม.4/4 ห้องศิลป์ภาษาจีน เวลาว่างนะครับ ผมจะชอบไปแทงสนุก แกล้งเพื่อนดูดิเพื่อนมันเล่นมุโตนะครับ แล้วก็ชอบอะไรวะชอบไปขี่รถเล่นนะครับ ผมชอบขี่รถมากเลย พาเพื่อนแว้น แล้วก็ขี่วิบาก วิบากนี่ผมเซียนเลยอะแค่เราเล่นนะ บางครั้งก็ล้มอยู่ เจ็บเจ็บหนัก เจ็บหนัก นี่นี่ดูดูดูผมขึ้น โอ้ my god ดูนะครับ ผมเก่งไหมครับ นี่ผมเล่นน้ำครับ โอ้โห เกือบจมอะผมว่ายน้ำไม่เป็นด้วย นี่นี่ผม โอ้โห นี่เนี่ยจมแล้วจมแล้วโอ้โห พี่ก็ถ่ายแต่คลิปนะครับ ไม่มาช่วยเลย นี่มือผมอยู่นิ่งๆไม่เป็นนะครับ เห็นอะไรชอบไปจับเล่นนะครับ โอ้โห จับเล่นตลอด แล้วผมก็ชอบเต้น แล้วเพื่อนมาแอบถ่าย โอ้โห เครียดจัดเลยอะนี่เต้นเต้น โอ้ my god นี่เพื่อนผมนี่โคตรสุดครับ สุดทุกคนดูเต้น เอวพลิ้วมากนะครับ แล้วผมชอบถ่ายรูปหลุดเพื่อนด้วย และอาชีพในฝันผมนะครับ ผมอยากเป็นทหารนะครับ เรียนรดเสร็จผมจะไปเป็นทหารเลย ผมขอจบการแนะนำตัวเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วไปแล้ว
At the starting of the week, at Summit Talks you'll hear.